เหมาเลยลำคนเดียว
อ่าเหมาลำคนเดียว
ขอขอเพลงด้วย
เอาฟังไว้นะเขาเหมาลำคนเดียว
อุ
อ่ะ
วันเพ็ญ
เอ
เดือนสิบ
เฮ้ย
อไอ้นี่ก็วันเพ็ญอยู่นั่นเนี่ยเอา
มึงบ้าป่ะเนี่ย
ก็พี่จะลำแล้ว
เพลงอะไรวันเพ็ญเก่าเหมือนหน้าพ่อมึงเลย
โอ้โหดูมันพูด
ไอเด็กเหี้ย
เสียไหม เออ
สมัยนี้แล้ว ขอเพลงนี้เลย ค่าน้ำนม
เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์แบงค์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพลงอะไรนะ
ค่าน้ำนม
พ่อดูมันพูดสิ
ค่าน้ำนมนางลำไม่เยิ้มเลยเหรอ
เออ
แม่หนีมีบู มึงบ้าไงเนี่ย
โย ปะโถ
นี่วัยรุ่นจังหวะเฮียอะไรอืดอาดอืดอาด
ยน
โอ้โหน่าเรียกกูเป็นเพื่อนเลย
ยนไม่รู้เรื่องรู้ราวเหรอว่าเดี๋ยวนี้เขาเอามาเอาเลนส์ใหม่แล้ว
เอาเล่นไง
เออ
อ้าวให้มันสนุกกว่าเดิมมันกว่าเดิม
อ๋อเหมือนทำดนตรีใหม่อะพ่อ
เอออยากเห็นไหม
กูไม่รู้กูไม่เคยฟังจังหวะอะไร
จังหวะฮิปฮอป
พิพอบ
ใช่
ค่าน้ำนมพิพอบ
ใช่ไม่ไม่เคยเห็นนะ
อ๋อ
อ่า
นะ
ไม่เคย
เดี๋ยวรอดู
อ่าดูดูดู
อ่าโอเค
ฝากหน่อยพี่ทิศ
อ่าเออเออ
โอ
ดูดู
้
นิมนต์
พิพาทโซโล่มา
นมัสการหลวงพ่อ
ค่าน้ำนมฮิปฮอป
มีเหรอค่าน้ำนมพี่พอบ
กูก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
เออ
อ่าดูดูดู
โอ้โห
ไอ้แก
มันเจาะจงแกคนเดียว
แน่นอนเลย
แกแกสุด
เชื่อเฮ้ย
ว่าเฮียอะไรของมันวะน่ะ
ดีนะบวชแล้วถ้าไม่ได้บวชนะโดนกระทืบตายแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้แป
โอ้โห เรียกไอ้แปรด้วย
หลวงพ่อใจเย็นหลวงพ่อใจเย็น
เจาะจงนะเนี่ย
เจาะจงแกอะ
แม่นี้มีบุญละคุณอันใหญ่หลวง
เฮ้ยเฮ้ยจะฮะเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
โอ้โหออนตีนแล้วเกิน้
โอ
แม่ห่วงลูกแต่หลังแล้วมายังนอนเป
เฮ้ยเฮ้ย นี่โตโน่มาด้วยเหรอเนี่ย ไอสัตว์จะว่ายน้ำข้ามโขงอีกหรอก
เสียดายเสียดายรูปร่างมันเนาะ
แม่ เราเฝ้าโอละเฮอ้าว
เออ
กล่อมลูกนอนนอนเปไม่ห่างหันเหไปจนไกลเดินดังเดินเดินเดินดังเดินไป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 ขอเสียงหน่อย
โอ
โอ้ยพอประมาณพ้อประมาณ
โอ พวกมันก็เยอะเว้ย
พวกมันเยอะว่ะพ่อ
เยอะเยอะ
แน่นอนเลย
เออ
เฮ้ย